Elizabeth เคยโดนปฏิเสธ เราทุกๆคนมนุษย์ทุกๆคนในชีวิตของเราเคยโดนปฏิเสธมากกว่าครั้งเดียว มีหลายๆครั้งในชีวิตของเราเคยโดนปฏิเสธ สิ่งแรกที่เราจะทำก็คือเรานั่งโศกเศร้าเสียใจว่าตัวเองไร้ค่าไม่มีค่าทำไม่ได้แล้ว ทุกๆคนมีความเสียใจถ้าโดนปฏิเสธ Elizabeth ก็เป็นเหมือนกันนะคะ ฉะนั้นเราอย่ามานั่งเง่างี่เสียใจถ้าโดนปฏิเสธนะคะ จงลุกขึ้นมาตั้งใจใหม่ ตั้งพลังใหม่ ใช้การโดนปฏิเสธเป็นพลังที่จะดึงดูดให้เราอยากได้สิ่งนั้น หรือจะทำสิ่งนั้นให้ดีมากขึ้น รู้ไหม ในชีวิตของเราบางครั้งเพื่อนปฏิเสธเรา สรุปว่าเขาไม่น่าจะเข้ามาในชีวิตของเรา เขาไม่สมที่จะเป็นเพื่อนของเรา ในชีวิตของเรา เราโดนปฏิเสธ เพราะว่าคนที่เรารักไม่รักเราตอบคืน หรือว่าทิ้งเราไป สรุปแล้วว่าคนคนนั้นเขาไม่น่าจะเข้ามาในชีวิตของเรา เขาไม่สมที่จะให้เราหรือตัวคุณอยู่ในชีวิตของเขา เขาไม่รู้ว่าคุณมีค่าเท่าไหร่ คุณรู้ตัวเองว่าคุณมีค่ามากมาย ครั้งหนึ่งคุณโดนปฏิเสธ เพราะคุณไปสมัครงานแล้วเขาไม่เอาคุณไปเข้าทำงานด้วย คุณก็เสียใจ คุณรู้ไหม อย่านั่งเสียใจเลย คนที่ปฏิเสธคุณ เขาไม่รู้คุณค่าของคุณ ว่าคุณเป็นคนที่น่ารักแค่ไหน เป็นเพื่อนที่ดีแค่ไหน เป็นคนที่ทำงานเก่งและขยันแค่ไหน ถ้าคุณโดนปฏิเสธไม่ว่าจะเป็นสิ่งใดก็แล้วแต่ จงใช้สิ่งปฏิเสธ คนที่ปฏิเสธคุณหรือหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ เป็นพลังที่จะอุดหนุนบำรุงและก็ดึงคุณขึ้นไป แบบอยากได้อยากทำดีขึ้นนะคะ อย่ามานั่งโศกเศร้าเสียใจเลยนะคะ บางครั้งการปฏิเสธมันเป็นพลัง ที่เราที่เราอยากได้สิ่งนั้นมากขึ้นจะทำดีมากขึ้นนะคะ ฉะนั้นอย่ามองการปฏิเสธเป็นสิ่งที่ลบนะคะ จงมองสิ่งที่คนปฏิเสธคุณหรือว่ายังไงทำนองนั้นเป็นสิ่งที่บวก มันเป็นพลังและอยากให้คุณอยากได้สิ่งนั้นมากขึ้นทำดีมากขึ้น อลิซาเบธขอแชร์เท่านี้นะคะ จงมองสิ่งปฏิเสธเป็นสิ่งบวกนะคะ ด้วยรัก อลิซาเบธ